สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ Dev Diary ของเกม Victoria 3 อันที่ 4 แล้วนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ 1 เดือนหลังจากที่ผู้พัฒนาได้เปิดตัวเกม Victoria ภาค 3 นะครับ ใน Dev Diary ตัวนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Goods หรือว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ กัน ใน Dev Diary ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้พูดถึงทั้งเรื่องประชากรแล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าต่างๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องอาศัยทั้งประชากรที่ทำงานอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง เพื่อที่จะผลิตสินค้าต่างๆ ได้ ความน่าสนใจของพวกสินค้าต่างๆ หรือทรัพยากรต่างๆในเกม Victoria ภาค 3 เนี่ยคือราคาของสินค้าเนี่ยขึ้นอยู่กับ supply and demand ก็คืออุปสงค์กับอุปทานนั่นเอง พวกสินค้าต่างๆเนี่ยครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะ ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นสินค้าบริการต่างๆ ก็ได้นะครับนะ เช่นใน Dev Diary ที่แล้วเนี่ยผมได้มีการพูดถึงค่าระบบราชการ ซึ่งไอ้ค่าระบบราชการเนี่ยผลิตมาจากสำนักงานรัฐใช่ไหมโดยทรัพยากรอันนี้ก็จะถูกนำมาใช้ปกครองจังหวัดหรือปกครองเขตต่างๆนะครับ รวมถึงอาจจะใช้ในการวิจัยเทคโนโลยีต่างๆ ด้วยนะ ทีนี้ถ้ามาดูรูปข้างล่างเนี่ยครับ ซึ่งขึ้นตัวใหญ่เลยนะว่า WIP หรือว่า Work in Progress ไม่ใช่หน้าตาสุดท้ายที่เราจะเห็นในเกมนะครับ จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยจะมีคอลัมน์อุปทานอุปสงค์ แล้วก็จำนวนที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็คือตอนนี้เราผลิตไม้ทั้งหมด 5,200 หน่วย แล้วเราใช้ทั้งหมด 3,750 หน่วยด้วยกัน ก็คือทุกๆเดือนหรือทุกๆอาทิตย์เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าหน่วยเวลาของเกม Victoria 3 จะเป็นอะไรนะ มันจะมีไม้เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 1,500 หน่วยด้วยกัน ลืมบอกไปว่าอันนี้เป็นตารางสินค้าที่อยู่ในตลาดของอังกฤษนะครับ และทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นราคาของไม้ต่อหน่วยนะครับ 16 ปอนด์นั่นเอง ก็จากในรูปครับเราก็จะเห็นว่ามีไม้มีปลา มีกระดิ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะ ถ่านหินมีเนื้อใช่ไหมมีเสื้อผ้า มีน่าจะเป็นยาสูบหรือเปล่าผมมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน มีอาหารแต่เป็นอาหารสีม่วง ซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นพวกอาหารราคาแพงนะครับ แล้วก็จะมีอาหารพื้นฐานก็คือขนมปังไส้กรอก ทีเนี้ยสินค้าทั้งหมดในเกม Victoria 3 จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะครับ เราจะมี staple goods luxury goods industrial goods แล้วก็ military goods นะครับสองประเภทแรกเนี่ย staple goods แล้วก็ luxury goods เนี่ยส่วนใหญ่อะจะถูกบริโภคโดยประชากร ในขณะที่ industrial goods กับ military goods เนี่ยจะถูกบริโภคโดยสิ่งปลูกสร้างเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎมันก็ไม่ตายตัวนะครับผมเรามาเริ่มด้วยการพูดถึงสินค้าประเภทแรกกันดีกว่านะครับ ก็คือ staple goods หรือว่าสินค้าพื้นฐานนั่นเองไอ้ staple goods เนี่ยคือสินค้าที่ประชาชนหรือประชากรต่างๆ ใช้เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่นะ เช่นอาหารที่เรากิน ไม้เพื่อทำให้บ้านเราอบอุ่นนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ staple goods เนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อในจำนวนเยอะๆ โดยประชากรชนชั้นล่างกับชนชั้นกลางเป็นหลักนะ ประชากรชนชั้นสูงเนี่ยพยายามที่จะเลือกไม่ซื้อสินค้าพวกนี้นะ และหันไปซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยแทน แล้วก็มีตัวอย่างอันแรกเลยก็คือข้าวสาลีนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าราคาตัวนี้ 17.1 มีบอกด้วยว่าเป็นข้าวสาลีในตลาดของอังกฤษ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเลือกดูในแผนที่ได้นะครับว่าเขตไหนหรือจังหวัดไหนเนี่ยผลิตข้าวสาลีได้ มีการผลิตปริมาณเท่าไหร่ และมีการบริโภคเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีกราฟราคาให้ดูด้วย <laughs> นะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาราคาของข้าวสาลีอ่ะมันเป็นเท่าไหร่นะ ซึ่งอันเนี้ยราคาของสินค้าต่างๆนะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนอุปสงค์และอุปทานในตลาดของอังกฤษนะครับ ก็จะเห็นว่าข้าวสาลีเนี่ยถูกขายมีออเดอร์การขายทั้งหมด 13,000 ออเดอร์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมาจากสิ่งปลูกสร้างเลยนะ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นพวกอุตสาหกรรมการเกษตรทั้งหลายที่เรามีในอังกฤษนั่นเองนะครับ แล้ว bought by ก็คือเรามีคำสั่งซื้อเท่าไหร่นะครับ ประชากรของเราเนี่ยก็กินข้าวสาลีไปทั้งหมด 8,800 หน่วย แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างบางสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ทำการซื้อข้าวสาลีเหมือนกัน ก็เดาว่าคงซื้อไปทำขนมปัง ทีนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือเราสามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงกลไกตลาดพวกนี้ได้นะครับนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราผูกขาดข้าวสาลีเป็นต้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะวางนโยบายเพื่อที่จะผลิตข้าวสาลีให้น้อยลง เข้ามาแทรกแซงกลไกตลาดใช่ไหมเราก็จะทำให้ราคาของข้าวสาลีเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นต้น ถ้าเราเข้าใจกลไกของตลาดสินค้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศข้างบ้านหรือประเทศอื่นล่มสลายได้นะครับ ถ้าเราเล่นเป็นน่าสนใจมากเลยทีเดียว เรามาพูดถึงสินค้าประเภทที่ 2 กันดีกว่านะครับ Luxury Good หรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยนั่นเอง มันเป็นสินค้าที่ประชากรไม่จำเป็นจะต้องใช้นะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ประชากรอยากได้ เช่นอาหารชั้นดีต่างๆ ใช่ไหม เรามีพวกเครื่องดื่ม เช่นชากาแฟไวน์เป็นต้น หรือว่าเครื่องนุ่งห่มหรูหราที่ทำมาจากผ้าไหมจากจีนโอ้โห ฟังแล้วดูดีเชียว สินค้าฟุ่มเฟือยพวกนี้เวลาเราขายมันจะได้กำไรมากกว่าสินค้า staple นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าประชาชนของเราอ่ะมีจำนวนมากแค่ไหน มีเงินมากแค่ไหนในการซื้อสินค้าพวกนี้นะ ทางผู้พัฒนาก็ให้ตัวอย่างเป็น porcelain นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องชามเซรามิกนั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่าด้านตรงกลางเนี่ยครับ มันมีวิธีการผลิตหรือ production method ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะ คือจะเป็นเครื่องเซรามิกหรือเป็นเครื่อง bone china ซึ่ง bone china เนี่ยมันเป็นถ้วยจานแบบหนึ่งนะที่มีการผสมขี้เถ้าของกระดูกวัวเข้าไป ถือว่าเป็นสินค้าที่แพงพรีเมียมกว่าเดิมอีก แปลว่าเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะผลิต porcelain หรือว่าเครื่องถ้วยชามประเภทไหนนะ แล้วมันก็บอกต่อได้ว่าเครื่องภาชนะพวกนี้ผลิตโดยโรงงานผลิตกระจกนะ glass work ใช่ไหม แล้วถึงขั้นบอกไปเลยว่าสินค้าประเภทนี้จะถูกบริโภคด้วยประชากรที่มีระดับความมั่งคั่งหรือ wealth เนี่ยระดับ 15-99 ผมไม่รู้นะว่าระดับความร่ำรวยเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะ มาตราวัด 1-100 หรือเปล่าไม่มั่นใจ แล้วจัดอยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือยประเภทมีความจำเป็น ให้เดานะก็คือมันคือเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นสำหรับประชากรที่อยู่ในชนชั้นสูง ความต้องการของประชากรชนชั้นสูงกับชนชั้นกลาง หรือชนชั้นล่างเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันนะ สินค้าประเภทที่ 3 ก็คือสินค้าประเภท industrial good หรือว่าสินค้าอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ เช่นเหล็ก เช่นถ่าน ยาง หรือว่าตะกั่วนะ คือโรงงานต่างๆเนี่ยจะแปรรูปสินค้าพวกนี้ให้กลายเป็นสินค้าประเภทอื่นที่มีมูลค่ามากกว่าเดิม ซึ่งเขาก็บอกไว้นะครับว่าสินค้า industrial เนี่ยมีความจำเป็นมากในการทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีความเป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นนะตัวอย่างเช่น Tools หรือว่าเครื่องมือนั่นเองนะครับ ผมก็เดาว่าจะต้องใช้เหล็กหรือโลหะต่างๆเนี่ยในการสร้างพวกไขควงค้อน ซึ่งไขควงหรือค้อนพวกนี้ก็มีความจำเป็นในการให้โรงงานต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างปกตินะ อันนี้นะครับก็ตรงไปตรงมานะ ผลิตออกมา 70 แต่ว่าต้องการทั้งหมด 111 แล้วก็ผลิตภัณฑ์ประเภทสุดท้ายนะครับ military good หรือว่าสินค้าทางทหารนะ ก็เช่นกระสุนปืนหรือแม้แต่เรือรบเป็นต้น ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ เขาก็แค่บอกว่ายิ่งเรามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากเท่าไหร่อ่ะ พวกสินค้าทางการทหารเนี่ยก็จะยิ่งแพงขึ้น แล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้นนะ ในรูปตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะเอาเป็นรูปกระสุนหรือ ammunition มาให้นะครับ ซึ่งผลิตโดยโรงงานผลิตกระสุนนั่นเอง ammunition plants เหมือนกับเครื่องถ้วยชามเลยก็จะมี production method หรือว่าประเภทของสินค้านะครับ ผมก็ไม่แม่นเรื่องปืนนะ มันก็จะมี percussion cap กับ explosive shell ใช่ไหม แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ แล้วก็มีบอกว่ากระสุนปืนเนี่ยสามารถใช้โดยค่ายทหารนะครับ barracks หรือว่าฐานเรือหรือว่า naval base นั่นเองนะ ถ้าจำได้ใน Dev Diary ที่เกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าสิ่งปลูกสร้างรูปนี้มันคืออะไร ตอนแรกนึกว่าเป็นมหาลัย ทีเนี้ยมันจะมีสิ่งอื่นที่มีผลต่อเรื่องสินค้าต่างๆ ที่ผมให้ความสนใจมากเลยก็คือ cultural obsession นะครับ ทางผู้พัฒนาได้บอกว่าวัฒนธรรมแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีความต้องการสินค้าบางประเภทไม่เหมือนกัน เราอาจจะได้เห็นอังกฤษที่มีความต้องการชาสูงกว่าประเทศอื่น หรือแม้แต่ฝรั่งเศสที่ต้องการไวน์มากกว่า แล้วใน Dev Diary ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมาพูดเกี่ยวกับ production methods นะครับว่ามันคืออะไร production method ก็คือที่ผมบอกนะว่าสินค้าหนึ่งประเภทเนี่ยสามารถที่จะผลิตออกมาได้หลายแบบด้วยกันนะครับผม ทีนี้ถ้ามาดูด้านล่างเนี่ยทางผู้พัฒนาเองก็ได้ทำการตอบคำถามของบรรดาแฟนเพจทั้งหลายนะ เช่นคำถามนี้นะครับ เราจะเห็นสินค้าทั้งหมดกี่อย่างในเกม ซึ่งเขาก็บอกว่ามีประมาณ 50 อย่างเนอะในฐานะรัฐเนี่ยเรามีโอกาสที่จะส่งเงินสนับสนุนสินค้าประเภทต่างๆ ได้ไหม ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่คำถามอีกอันน่าสนใจมาก สมมุติว่าถ้าผมต้องการที่จะส่งเงินสนับสนุนเพื่อให้ประชากรของผมเนี่ยมีขนมปังกินตลอดเวลา ผมจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งเขาบอกว่าไม่สามารถทำได้โดยตรงนะ แต่คุณสามารถทำได้ผ่านแบบอื่น เช่น สามารถที่จะนำเข้าข้าวสาลีหรือธัญพืชจากต่างประเทศที่ต่างประเทศมันขายราคาถูกกว่า เพื่อจะลดราคาขนมปัง หรือแม้แต่ช่วยส่งเงินสนับสนุนภาคเกษตรกรทั้งหมดเลยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ใน Dev Diary ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้างเนี่ย เราจะมีสิ่งปลูกสร้างประเภทแรกเลยหรือว่า subsistence farm เขาถามว่าไอ้ subsistence farm เนี่ยสามารถที่จะปลูกข้าวสาลีเพื่อที่จะไปขายในตลาดได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้แต่ว่าน้อยมากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอ้สิ่งปลูกสร้างเลเวลแรกเนี่ยเขาปลูกข้าวสาลีเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชีวิตรอดนะ มันยังไม่มีวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้สามารถผลิตในระดับที่เอาไปขายให้คนอื่นได้ ไม่ได้มีเทคโนโลยีแทรกเตอร์หรือว่าปุ๋ย ซึ่งจำเป็นจะต้องรอให้นายทุนหรือว่าพวกชนชั้นสูงเนี่ยเข้ามาลงทุนก่อนนะ ไอ้พวก subsistence farm พวกเนี้ยถึงจะกลายเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรแบบจริงๆจังๆได้นะครับ อย่างนี้แปลว่าเหล็กน้ำมันถ่านหินเนี่ยก็จะเกิดมาในสถานที่ที่อิงตามประวัติศาสตร์ใช่ไหม เช่นเท็กซัส阿拉สกาเนี่ยก็จะมีน้ำมัน อันนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาไม่ได้ตอบตรงๆนะเขาบอกว่าทรัพยากรบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการสุ่มนะว่าเกิดที่ไหน เช่นทอง ซึ่งจริงๆน้ำมันน่าจะมีน้ำมันกับถ่านหินนะผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะในเกม Victoria 3 ผมไม่คิดว่า เขาจะสุ่มนะ ผมคิดว่าเขาจะสามารถให้ผู้เล่นเปิดได้ 2 โหมดนะ ทีนี้มันมีอีกรูปหนึ่งที่เขาแชร์ใน Twitter นะครับ อันนี้เป็นรูปของทรัพยากรถ่านหินนะ เขาบอกเลยว่านี่ถ่านหินสามารถผลิตได้จากเหมืองถ่านหิน ผลิตมา 9 หน่วยด้วยกัน อันนี้เข้าใจว่าผลิตมา 9 หน่วยหรือมี 9 ที่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แล้วถ่านหินสามารถใช้ในที่ไหนบ้าง จะเห็นว่าถ่านหินเป็นอะไรที่เป็นทรัพยากรที่ใช้ในทุกโรงงานเลยนะครับ ตั้งแต่โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ โรงงานผลิตกระดาษ โรงงานเคมีนะ จนไปถึงขั้นอุตสาหกรรมภาคเกษตร ข้าวสาลี ข้าวสาร หรือว่าข้าวโพด ถือว่าสำคัญมากนะในยุค victoria นะครับ Dev Diary ของวันนี้ก็จบไปก่อนนะ เป็น Dev Diary สั้นๆ ที่มาอธิบายเฉยๆว่าในเกม victoria 3 จะมีสินค้าประเภทอะไรบ้าง ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ ไว้เรามาดูกันว่าสินค้าพวกนี้เราสามารถที่จะผลิตออกมาเป็นกี่ประเภทได้ผ่าน Production Method กัน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ